สวัสดีค่ะ พบกับ KRZone กันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้เราจะมาสปอยตอนจบกับเรื่อง Wednesday สาม:30 pm หลังจากที่พระเอกนางเอกนอนจับมือกันโดยที่ไม่รู้ตัว จนเช้าวันรุ่งขึ้น พวกเขาก็อยู่ในอ้อมกอดของกันและกัน ต่างคนก็ต่างรู้สึกตัว แต่ก็แกล้งผละออกจากกันทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ จนตอนค่ำพระเอกก็นึกขึ้นได้ว่าวันนี้เป็นวันเกิดของนางเอก ก็เลยซื้อเค้กกับเทียนมารอฉลองวันเกิด และคิดจะคืนแหวนคู่ให้กับเธอด้วย แต่ก็เกิดเปลี่ยนใจเพราะอยากให้เธอมีความสุขในวันนี้มากที่สุด ขณะที่นางเอกก็ไปดื่มกับลูกน้องแฟนใหม่ของผู้จัดการเบค เธอก็สงสัยว่าทำไมนางเอกคบกับผู้จัดการเบค แต่ก็ไม่ยอมเปิดเผยเรื่องนี้ นางเอกก็เลยบอกว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายๆ ที่คนใหม่กับคนเก่าจะมาทำความรู้จักกัน ยิ่งตัวเธอเป็นหัวหน้าด้วยแล้ว แต่ลูกน้องต่างหากที่จะทำใจลำบากยิ่งกว่า ลูกน้องก็ได้แต่ร้องไห้ แล้วก็บอกว่าเธอเลิกกับผู้จัดการเบคไปแล้ว เพราะว่าเขายังลืมคนเก่าไม่ได้ จากนั้นผู้จัดการเบคก็โทรหานางเอกแล้วมีเรื่องจะคุยกับเธอสักหน่อย แต่เธอก็ขอเอาไว้ทีหลัง เพราะว่ากำลังรู้สึกสับสนตัวเองอยู่ เมื่อนางเอกเข้าบ้านมาก็มาเจอกับพระเอกที่นอนหลับอยู่ เธอก็ยิ้มมีความสุข จนพระเอกก็ตื่นมาหลังจากที่นางเอกเป่าเค้กวันเกิดของเต็งไปแล้ว จากนั้นเธอก็เล่าให้พระเอกฟังว่าลูกน้องมาบอกว่าเลิกกับผู้จัดการเบคไปแล้ว ส่วนหนึ่งในใจของเธอก็มีความสุขดี แต่พระเอกก็ถามว่ามีความสุขแต่ทำไมทำหน้าตาแบบนี้ เธอบอกว่าแต่เธอเกลียดตัวเอง แล้วก็ขอตัวไปนอนก่อน จนวันต่อมานางเอกก็เอาหนังสือการ์ตูนไปให้ลูกน้อง เพื่อปลอบใจเธอเหมือนกับสิ่งที่นางเอกเคยเจอมาก่อน ด้วยมิตรภาพและความจริงใจ ส่วนพระเอกก็มานั่งดูแหวนคู่ของนางเอก และนึกถึงแต่ช่วงเวลาที่นางเอกรู้สึกแย่ แต่ผู้จัดการเบคก็เข้ามาหาเขา เพราะอยากรู้ว่าเขากับนางเอกเป็นอะไรกันแน่ พระเอกก็ตอบแค่ว่าเป็นเพื่อนสนิทกัน ผู้จัดการก็รู้ว่ามันเป็นเรื่องราวสมัยเด็ก แล้วพระเอกก็เอาแหวนขึ้นมาเพื่อจะคืนให้กับเขา และถามว่ารู้ใช่ไหม ผู้หญิงจะแก่และโทรมที่สุดในวันพุธตอนบ่ายสามโมงครึ่ง แต่ในตอนนั้นคุณกลับทิ้งแหวนไว้ที่นี่ มันยังคงติดค้างอยู่ในใจของนางเอกเสมอมา ผู้จัดการเบคก็เลยเพิ่งรู้ว่านี่คือเหตุผลที่พระเอกกับนางเอกอยู่ด้วยกันทุกครั้งในเวลานี้ แล้วพระเอกก็คืนแหวนให้กับเขาเพื่อให้ไปเริ่มต้นใหม่กับนางเอกอีกครั้ง จนวันพุธมาถึงนางเอกก็ซื้อรองเท้าจะเอาไปให้พระเอก และรอคอยให้ถึงเวลานัด แต่เขากลับโทรมาบอกว่านี่มันเป็นครั้งสุดท้ายแล้ว เธอก็ดูอึ้งๆไป เขาบอกว่าทุกอย่างมันจะต้องจบลงอย่างมีความสุข แล้วนางเอกก็ได้พบกับผู้จัดการเบค เขาก็ขอเริ่มต้นใหม่กับเธอ เอาแหวนคู่ออกมา แล้วก็สวมให้กับเธอด้วย ส่วนพระเอกก็ย้ายออกจากบ้านของนางเอก เขาก็ดูเสียใจไม่น้อย เมื่อนางเอกกลับมาถึงบ้านก็ไม่เจอพระเอกแล้ว เธอตามไปถามเขาว่าทำไมไปโดยไม่บอกกล่าว เขาบอกว่าแค่ทำภารกิจเสร็จสิ้นแล้ว ซึ่งเธอก็ขอขอบคุณเขา เรื่องที่ทำด้วยกันทุกวันพุธตอนบ่ายสามโมงครึ่ง เขาก็บอกว่าเขามีความสุขเหมือนกัน ตอนนี้ทั้งคู่มีความรู้สึกดีๆให้กัน แต่ก็เปลี่ยนแปลงความจริงที่เกิดขึ้นไม่ได้แล้ว จำเป็นต้องเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิม แต่หลังจากนั้นพระเอกก็นึกขึ้นได้ว่าลืมรองเท้าสลิปเปอร์กับผ้ากันเปื้อนเอาไว้ที่บ้านนางเอก ซึ่งในเวลานั้นนางเอกก็คิดถึงพระเอกตลอดเวลาที่อยู่กับผู้จัดการเบค เขามาทำกับข้าวเอาอกเอาใจเธอ ระหว่างที่กินข้าวกันอยู่นั้น เขาก็เอ่ยปากขอแต่งงาน แต่เธอกลับไม่ค่อยดีใจสักเท่าไหร่นัก แล้วเขายังมาโอบกอดเธอแล้วขอนอนด้วยกันคืนนี้ แต่เธอก็ขอเวลาคิดดูก่อน จนในตอนค่ำผู้จัดการเบคก็ขึ้นรถเมล์กลับบ้าน ระหว่างนั้นก็คุยกับเพื่อนถึงนางเอกในทางที่ไม่ดี และนัดกับเพื่อนจะไปเที่ยวผู้หญิงต่อ ซึ่งพระเอกก็อยู่ในรถเมล์คันนั้น และเห็นว่าเป็นแฟนของนางเอกที่พูดจาแบบนั้นออกมาพอลงจากรถเมล์เขาก็คิดว่าจะยุ่งเรื่องนี้ดีหรือเปล่า แต่เขาก็ตัดสินใจไปหานางเอกที่บ้านทันที และเธอก็กำลังนอนปวดท้องเพราะว่าอาหารไม่ย่อยอยู่ เขาจึงไปเอาเข็มมาเจาะและดูดเลือดที่มือให้กับเธอด้วยความเป็นห่วง นางเอกก็สงสัยว่าเขามาที่นี่ทำไมกัน เขาเลยอ้างว่ามาเอารองเท้าสลิปเปอร์กับผ้ากันเปื้อนคืน และถามเธอว่ามีความสุขดีหรือเปล่า แต่เธอก็ไม่ปฏิเสธ เขาจึงจะขอตัวกลับ แต่เธอก็ย้อนถามเขาว่าเขามีความสุขดีไหม เขากลับเลี่ยงที่จะตอบและขอตัวกลับบ้านทันที วันต่อมาพระเอกก็งูนงานหางานทำไม่หยุดหย่อน พอคิดไม่ตกเรื่องนางเอก จนในตอนค่ำลูกน้องก็มาปรึกษาเรื่องแฟน พระเอกก็สอนไปว่าถ้ามีอะไรก็ให้พูดกันตรงๆไปเลย แต่ก็มานั่งนึกถึงเรื่องตัวเองที่ปากไม่ตรงกับใจ เพราะว่าวันนั้นเขาบอกกับนางเอกไปว่านี่เป็นครั้งสุดท้ายของโปรเจกต์วันพุธบ่ายสามโมงครึ่งแล้ว นางเอกก็ดูจะอึ้งๆไป และเขาก็รีบตัดจบด้วยการบอกว่าโปรเจกต์นี้มันสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี และจบอย่างมีความสุขแล้ว ส่วนพระเอกใจจริงของเขาก็อยากจะอยู่กับเธอ แต่การจบโปรเจกต์นี้เป็นแค่ข้ออ้างในการที่จะจากเธอไป ให้เธอไปมีความสุขกับคนรัก แล้วเขาก็โทรหานางเอกว่ามีเรื่องจะบอกและจะรีบไปหา แต่ก็ออกมาเจอกับนายอนที่กลับเข้ามาหาเขาพอดี นางเอกจึงแต่งตัวรอพระเอกและเต้นตามจังหวะเพลงอย่างมีความสุข แต่เขากลับส่งข้อความมาบอกว่าไปหาเธอไม่ได้แล้ว นางเอกก็ดูผิดหวังอย่างแรง ส่วนนายอนก็มาบอกความจริงว่าเธอไปผ่าตัดเนื้องอกในสมองมา ไม่ได้ไปเมืองนอกอย่างที่เคยบอกไว้ ตอนแรกเธอกลัวว่าจะไม่ได้กลับมาอีกแล้ว ซึ่งตอนนี้เธอดีใจมากที่ได้กลับมาเห็นเขาอีกครั้ง แต่เขาก็ดูไม่ค่อยดีใจสักเท่าไหร่นัก จากนั้นพระเอกก็ไปที่บ้านของนางเอก แต่ก็ไม่ยอมเข้าไปหาเธอ ขณะที่นางเอกก็ดูกระวนกระวายว่าพระเอกต้องมีเรื่องอะไรแน่ๆ ซึ่งในเวลานั้นทั้งคู่ก็ใกล้กันแค่ประตูกั้นเท่านั้น แล้วนางเอกก็ตัดสินใจเปิดประตูออกมาดู แต่พระเอกก็ดันกลับไปพอดี หลังจากนั้นทีมนางเอกก็ทำผลิตภัณฑ์ความงามสำหรับสาวๆที่จะเปลี่ยนให้พวกเธอดูสวยตลอดเวลาและใช้ชื่อคอนเซปต์ว่าวันพุธบ่ายสามโมงครึ่งและหลังจากให้ทดลองใช้สินค้าก็ได้รับผลตอบรับเป็นอย่างดีจนในตอนค่ำเจ้าหูชูไม่สบายนางเอกก็รีบพามันไปหาหมอและเป็นกังวลมากจนพยายามโทรหาผู้จัดการเบคแต่เขาก็มัวแต่กินเหล้าเคล้านาลีจนไม่ได้ยินเสียงโทรศัพท์ส่วนพระเอกก็ไปส่งนายอนกลับบ้านก็มีสายด่วนจากนางเอกโทรมาเขารีบร้อนไปหาเธอด้วยความเป็นห่วงเมื่อพระเอกมาถึงก็เข้าไปโอบกอดแล้วก็ปลอบใจเธอพอกลับมาถึงบ้านพระเอกก็เผลอหลับไปด้วยความอ่อนเพลียนางเอกก็ดูอุ่นใจที่มีเขาอยู่เคียงข้างแล้วผู้จัดการเบคก็โทรกลับมาพร้อมกับอ้างว่าติดเลี้ยงลูกค้าอยู่ก็เลยไม่ได้รับสายแต่นางเอกก็ไม่ยอมบอกว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างแล้วพระเอกก็ตื่นขึ้นมาพอดีพร้อมกับพูดว่าเขาอยู่ที่นี่ทีไรก็ต้องเผลอหลับไปทุกทีนางเอกก็คิดว่าเขาคงเหนื่อยแล้วก็บอกให้นอนไปนานๆก็ได้พระเอกก็แอบแซวว่าเธอเอาเจ้าอูชูมาอ้างเพราะอยากให้เขาอยู่กับเธอหรือเปล่านางเอกก็เลยไล่เขากลับไปทันทีแม้ในใจอยากจะให้เขาอยู่ก็ตามวันต่อมานางเอกก็เอารองเท้าที่ตั้งใจซื้อกับเขาครั้งก่อนจะไปให้เขาที่ร้านกาแฟแต่เธอก็เห็นเขาอยู่กับนายอนซึ่งนายอนก็หันมาเห็นนางเอกเขาและเธอก็เซนส์ดีมากรีบจับแขนพระเอกแสดงความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของทันทีนางเอกก็เลยกลับไปนั่งเหม่อลอยที่ออฟฟิศจนลูกน้องมาเรียกเพราะมีงานจะต้องเปิดตัวสินค้าแต่เธอก็ต้องซึมไปอีกรอบเมื่อเห็นพระเอกกับนายอนกระหนุงกระหนิงจัดเค้กกับกาแฟสำหรับแขกเหรื่อทำให้นางเอกนึกถึงตอนที่พระเอกเคยบอกว่าอยากชงกาแฟและใช้ชีวิตกับผู้หญิงคนหนึ่งอย่างมีความสุขจากนั้นผู้จัดการเบคก็ชวนเขาไปทานข้าวเพื่อทำความรู้จักกันนายอนก็ควงแขนแสดงความเป็นเจ้าของพระเอกขึ้นมาทันทีและผู้จัดการเบคก็บอกกับทุกคนว่านางเอกกับเขากำลังจะแต่งงานกันส่วนนายอนเธอก็บอกว่าเธออยากเป็นผู้หญิงคนสุดท้ายของพระเอกซึ่งพระเอกก็มีสีหน้าคืนไม่เข้าคายไม่ออกแล้วก็แอบว่านายอนที่พูดจาแบบนั้นออกมาได้ยังไงเพราะพวกเราอายุยังน้อยแล้วก็ไม่รู้ว่าชีวิตวันข้างหน้าจะเป็นยังไงบ้างแล้วบรรยากาศก็ดูตึงเครียดขึ้นมาทันทีต่อมานางเอกก็ได้รับข้อความให้ออกไปเจอกันบ่ายสามโมงครึ่งเธอออกไปด้วยความดีใจแล้วก็มาเจอกับมาสคอตหมีที่ให้ลูกโป่งสวรรค์แล้วก็สร้อยคอกับเธอไว้แต่พอเปิดหน้าออกมาเธอก็ต้องผิดหวังที่เป็นผู้จัดการเบคจากนั้นผู้จัดการเบคก็จะสวมสร้อยคอกับเธอแต่เธอก็ปฏิเสธเอาไว้ก่อนพร้อมกับขอโทษที่รับมันไว้ไม่ได้เขาก็ถามถึงเหตุผลเธอบอกความจริงว่าผิดหวังอย่างมากที่เปิดหน้ามาสคอตมาเป็นหน้าเขาเธอก็รีบขอโทษอีกครั้งผู้จัดการเบคก็รู้ว่าต้องเป็นเพราะพระเอกแน่ๆแต่เขาก็ยังคงจะรอเธออยู่นางเอกบอกว่าไม่ใช่เพราะใครทั้งนั้นแต่เป็นเพราะตัวเธอเองเธอไม่ได้รักเขาแล้วครั้งนี้เธอขอเป็นคนทิ้งเขาก่อนแล้วก็คืนแหวนให้กับเขาไป แล้วนางเอกก็เดินไปคนเดียวจนรองเท้ามาติดร่องพื้นแล้วก็เจ็บข้อเท้ามากระหว่างนั้นน้ำพุก็ดันเปิดขึ้นมาพอดีเธอเลยเปียกปอนไปทั้งตัวแต่พระเอกก็มาอุ้มเธอออกจากตรงนั้นไปจากนั้นเธอก็ถามว่ารู้ได้ยังไงว่าเธออยู่ที่นี่เขาบอกแค่ว่าบังเอิญผ่านมาเจอทั้งที่จริงเขาแอบดูเธอในโซเชียลก็เลยรู้ว่าเธออยู่ที่ไหนแล้วเขาก็แปะข้อเท้าแล้วก็ซื้อรองเท้าแตะมาให้เธอเปลี่ยนเธอขอบคุณทั้งรองเท้าแล้วก็ขอบคุณที่มาอยู่เคียงข้างตอนที่เธอนึกถึงเขาพอดีตอนนี้ทั้งคู่ก็ต่างรู้หัวใจตัวเองแต่ต่างฝ่ายก็ต่างเข้าใจกันว่ามีคนของตัวเองกันแล้วเมื่อเขากลับมาที่ร้านท่าทางของนายอนก็ดูมีพิรุธซึ่งเธอกำลังแอบทำอะไรบางอย่างอยู่ส่วนนางเอกก็ประชุมทีมกับทีมงานเรื่องโปรเจกต์วันพุธบ่ายสามโมงครึ่งที่จะมีกิจกรรมพิเศษสำหรับคู่รักทีมงานก็เจอกับเรื่องที่ผู้หญิงผ่าตัดเนื้องอกในวันพุธบ่ายสามโมงครึ่งพอดีและตอนนี้เธอก็ฟื้นตัวมาบอกรักแฟนหนุ่มได้แล้วและแฟนหนุ่มคนนั้นจึงตัดสินใจจะขอเธอแต่งงานในวันพุธบ่ายสามโมงครึ่งนางเอกก็เลยเลือกคู่รักนี้มาร่วมกิจกรรมซะเลยจากนั้นนายอนก็มาสารภาพกับพระเอกเพราะต้องไปทำกิจกรรมเขารีบมาหานางเอกทันทีเธอก็ดูแปลกใจที่เขาเขียนเรื่องแบบนี้ขึ้นมาแต่เขาก็ดูน่าเสียพร้อมกับบอกนางเอกว่าเขาไม่ได้เป็นคนเขียนเรื่องนี้เองแต่หัวหน้าของนางเอกก็มากดดันเธอให้ทำงานนี้ออกมาให้ดีที่สุดนางเอกก็เลยบังคับให้พระเอกทำต่อไปและเธอจะเป็นคนจัดการทุกอย่างให้เองพระเอกก็หัวเสียอย่างมากจากนั้นกิจกรรมทุกอย่างก็เริ่มขึ้นพระเอกก็น่าบอกบุญไม่รับเท่าไหร่แต่นายอนก็ยิ้มเริงร่ามีความสุขมากๆในขณะที่นางเอกก็ได้แต่เศร้าอย่างชัดเจนหัวหน้าก็ยังส่งมาให้กับเธออวยพรคู่รักอีกเธอก็อวยพรให้ทั้งคู่รักกันตลอดไปด้วยความรู้สึกที่จุกอกยังบอกไม่ถูกหลังจากกลับมานายอนก็ดูแช่มชื่นแต่พระเอกก็ไม่พอใจเธอมากๆนายอนก็เลยเอาตั๋วเครื่องบินออกมาแล้วบอกว่าเพราะสิ่งนี้ไงเธอเลยทำแบบนี้ลงไปส่วนพระเอกก็ให้เหตุผลว่าในเมื่อเธอกลับมาแล้วก็ถึงเวลาที่เขาต้องไปสักทีเธอถามว่าเพราะนางเอกใช่ไหมทั้งที่เขาเป็นคนช่วยให้เธอกลับไปคืนดีกับแฟนเก่าแล้วแล้วทำไมยังเป็นแบบนี้อีกแล้วทำแบบนี้เพราะอะไรเขาจึงบอกว่าเพราะแบบนี้ไงเขาถึงต้องไปจากที่นี่นายอนเอาอาการป่วยของเธอมารั้งเขาไว้แต่สุดท้ายมันก็ไม่ได้ผลวันต่อมาพระเอกมาทำคอกให้กับน้องหมาแต่นางเอกก็สงสัยว่านี่คงเป็นการบอกลาและถามขึ้นว่าเขาจะแต่งงานจริงๆใช่ไหมพระเอกก็บอกว่าไม่แต่งแต่เธอก็ถามขึ้นว่าทำไมทำเหมือนเราจะไม่ได้เจอกันอีกแล้วเขาบอกว่านี้ไม่ใช่การจากลาแต่เป็นของขวัญที่จะมอบให้นางเอกก็เลยไปเอารองเท้ามาให้เขาเหมือนกันเขาก็เลยสงสัยว่าเตรียมรองเท้าไว้ยังก็รู้ว่าเขาจะมาที่นี่เธอก็เลยชักของคืนคิดว่าเขาไม่อยากได้มันแล้วเขารีบคว้ามันเอามากอดเอาไว้แล้วก็ยิ้มแฉ่งยังดีใจ หลังจากนั้นนางเอกก็เพิ่งได้รู้จากลูกน้องว่าเขากำลังจะเดินทางไปต่างประเทศ เธอรีบไปหาเขาที่สนามบินทันที แต่พระเอกก็โดนผู้หญิงเหยียบเท้าจึงก้มช่วยเธอเอาไว้ก่อน และเธอก็ขอโทษที่ทำรองเท้าคู่ใหม่ของเขาเปื้อน เพราะพระเอกใส่รองเท้าคู่ใหม่ของนางเอกมา และทำให้เขาคลาดกับนางเอกไปแค่นิดเดียวจนหนึ่งปีผ่านไป ผู้จัดการเบคพาสาวมาจิบกาแฟที่เกาะเชจู พร้อมกับพรรณนารสชาติกาแฟอย่างเชี่ยวชาญ แต่เธอก็ถามขึ้นมาว่ารู้จักใครที่เกาะเชจูไหม เพราะมีผู้ชายคนหนึ่งกำลังจ้องมองเขาอยู่ ผู้จัดการเบคก็หันไปดูก็ต้องตกใจที่เป็นพระเอกกำลังมองเขาอยู่จากนั้นก็ได้ไปคุยกัน จึงได้รู้ว่าผู้จัดการเบคกับนางเอกได้เลิกกันไปตั้งนานแล้ว ผู้จัดการเบคก็บอกว่าเป็นเพราะพระเอกแน่ๆ ถึงแม้ว่าเธอจะเอ่ยปากว่าไม่ใช่ก็ตาม แล้วก็ต่อว่าทั้งคู่ว่าทำไมไม่ใช้ชีวิตกันแบบตรงไปตรงมา จากนั้นพระเอกก็ไปหานางเอกที่บริษัท แต่วันนี้เธอดันลาพักร้อน แต่ลูกน้องก็เป็นคนมาบอกว่านางเอกไปอยู่ที่ไหน ขณะนั้นเอง นางเอกก็ไปที่เก่าที่พระเอกเคยนัดกันไว้ และกำลังยอมรับกับชีวิตโสดๆของเธอ แต่แล้วพระเอกก็ตามเธอมา เอาเสื้อมาคลุมกันหนาวให้กับเธอเหมือนเคย เธอรีบถามว่าหายไปไหนมา ทั้งโทรหาทั้งส่งข้อความไปเป็นร้อยๆครั้ง เพราะมีเรื่องที่โกหกอยู่ เขาถามว่าโกหกเรื่องคำอวยพรที่ให้รักกันตลอดไปใช่ไหม เพราะคนอย่างเธอคงไม่อวยพรให้ใครมีความสุขง่ายๆหรอก เธอก็เลยยกมือจะฟาดเขาสักที แต่เขาก็รับเอาไว้ได้ทัน แล้วบอกว่ารู้แล้วที่เธอเลิกกับผู้จัดการเบคไป ถ้าไม่มีใครก็ลองมาคบกันดูไหม เธออยากเล่นตัว บอกว่าอยากจะใช้ชีวิตโสดๆ แต่ก็เพราะว่าเขามาจับมือเธอเอาไว้แบบนี้ และรู้สึกไม่ค่อยดีที่อวยพรเขาไปแบบนั้น แล้วก็ย้อนถามเขาว่าความรักครั้งสุดท้ายอยากจะทำร่วมกันกับเธอบ้างไหม แล้วเขาก็จูบเธอเป็นการยืนยันคำตอบ แล้วก็ชมว่าเธอสวยมาก ซึ่งตอนนี้ก็เป็นวันพุธบ่ายสามโมงครึ่งพอดี เขาก็เลยมาจบมันอย่างมีความสุข แล้วก็บรรจงจูบเธออย่างละมุน แล้วเรื่องราวทั้งหมดก็จบลง สำหรับใครที่โสดๆก็ลองมองหาเพื่อนสนิทดูกันบ้างนะคะ เผื่อว่าเนื้อคู่จะอยู่แค่เอื้อมมือเราเท่านั้น สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ